อยากแนะนำให้ทุกคนได้ลองมากในช่วงนี้นะคะ เขาเนี่ยช่วยในการแก้ไขปัญหาผิวได้หลายเรื่องมากๆนะ ไม่ว่าจะช่วยทำให้ผิวเนี่ยเรียบเนียนขึ้น firm ขึ้น แถมยังช่วยในเรื่องของจุดด่างดำรอยสิวอะไรอย่างนี้ได้ด้วยนะคะ เป็นสกินแคร์ที่เรารู้สึกว่าเหมาะกับสาววัย สามสิบ มากๆเลยนะคะ วัยดิฉันเนี่ยแหละ สิบสองสวัสดีค่ะเพื่อนทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ dujdow Channel นะคะสำหรับวันนี้เนี่ยเราก็จะมาพูดกันในเรื่องของสกินแคร์กันบ้างดีกว่า เพราะว่ารู้สึกว่าไม่ได้พูดนานแล้วนะคะ ในส่วนของการเปลี่ยนแปลงสกินแคร์เนี่ยบอกเลยว่าปีนี้นะคะ มีสกินแคร์ตัวใหม่ที่เพิ่งเริ่มใช้แบบจริงจัง เป็นสกินแคร์ที่เรารู้สึกว่าเหมาะกับสาววัย สามสิบ มากๆเลยนะคะวัยดิฉันเนี่ยแหละพออายุเริ่มมากขึ้นเนี่ยมันก็ต้องเริ่มมีการเปลี่ยนแปลงสกินแคร์ให้มันเข้ากับปัญหาผิวของเรา ซึ่งตัว Active Ingredient ที่เราอยากแนะนำให้ทุกคนได้ลองมากในช่วงนี้นะคะ ก็คือเรตินอลนั่นเองค่ะ หลายคนอาจจะเคยได้ยินชื่อเนาะเพราะว่าช่วงนี้เนี่ยคือเขาดังมากๆ เป็นตัวที่กำลังฮิตเลยนะคะ เพราะว่าเขาเนี่ยช่วยในการแก้ไขปัญหาผิวได้หลายเรื่องมากๆนะไม่ว่าจะช่วยทำให้ผิวเนี่ยเรียบเนียนขึ้น firm ขึ้น แถมยังช่วยในเรื่องของจุดด่างดำรอยสิวอะไรอย่างนี้ได้ด้วยนะคะ รวมแล้วเนี่ยคือเขาเป็น Active Ingredient ที่ช่วยทำให้ผิวเนี่ยดูเด็กลงค่ะ แต่ต้องบอกก่อนว่าเรตินอลเนี่ยวิธีการใช้เนี่ยมันก็ไม่ได้ง่ายนะทุกคนมันไม่ใช่ว่าทุกคนจะใช้ได้นะคะ เพราะว่าเราอ่ะเคยลองใช้แล้วแบบหน้าแหกมาแล้ว กว่าจะเจอวิธีการใช้งานยังไงให้มันได้ผลเนี่ยก็คือล้มลุกคลุกคลานมาสักระยะหนึ่งนะคะเดี๋ยวก็เลยเพิ่งได้เริ่มมาใช้เรตินอลแบบจริงจังเมื่อต้นปีที่ผ่านมานี้เอง คลิปนี้นะคะได้จะมาเล่าเรื่องเรตินอลให้ฟังเนาะแล้วก็มาบอกวิธีการใช้ยังไงให้ปลอดภัยให้เห็นผล แล้วก็แนะนำมากๆนะคะสำหรับมือใหม่เนี่ยควร save คลิปนี้เก็บไว้ดูเลยนะคะ ถ้าใครพร้อมแล้วนะคะ อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งกิ๊งๆนะคะ แล้วก็มาฟังกันค่ะว่ามันใช้ยังไง ก่อนอื่นเนี่ยต้องอธิบายให้ฟังก่อนเลยนะคะว่าเรตินอลเนี่ยเขาคืออะไรนะ ซึ่งเรตินอลเนี่ยเขาก็คือกรดวิตามิน เอ ที่มีคุณสมบัติในการกระตุ้นการผลัดเซลล์ผิวนะคะ แล้วก็ช่วยกระตุ้นให้ผิวเนี่ยผลิตคอลลาเจนได้เองทำให้ผิวเนี่ยเกิดการสร้างชั้นผิวใหม่จากทางด้านใต้ แล้วก็ค่อยๆดันดันดันขึ้น เพราะฉะนั้นผิวที่เกิดใหม่เนี่ยมันเลยเป็นผิวที่คุณภาพดีสุขภาพดี เป็นผิวที่แน่นอิ่มเด้งนั่นเลยเป็นเหตุผลที่ทำให้ผิวของเราเนี่ยดู firm ขึ้นแล้วก็ดูเด็กลงนั่นเอง นอกจากจะช่วยในเรื่องของริ้วรอยแล้วเนี่ยนะคะเวลาที่ผิวเราเนี่ยเขาผลัดชั้นเซลล์ผิวขึ้นมาใหม่อ่ะมันยังช่วยได้ในเรื่องของรอยสิวหน้าใสรูขุมขนเบียดแล้วก็ยังช่วยในเรื่องของสิวด้วย แต่อย่างที่บอกเนาะว่าเรตินอลเนี่ยถึงแม้ว่าคุณสมบัติเขาจะเยอะมากอ่ะแต่ว่าไม่ใช่ทุกคนจะใช้ได้นะโดยเฉพาะคนที่ผิวอ่อนแอบอบบางอยู่นะคะ แนะนำว่าให้ไปทำให้ผิวแข็งแรงก่อนเนาะถึงจะสามารถใช้เรตินอลได้อย่างปลอดภัย แล้วก็คนที่เป็นสิวเยอะๆเนี่ยคือแนะนำว่าให้ไปรักษาสิวให้หายก่อนเนาะเพราะว่าด้วยความที่เขาเป็นกรดอะเนาะเขาก็อาจจะทำให้เกิดผลข้างเคียงได้ไม่ว่าจะเป็นแห้งแดงแสบลอกบางคนคือใช้แล้วผิวลอกออกมาเป็นแผ่นๆอะซึ่งจากประสบการณ์ที่เคยใช้มานะคะ ใช้ช่วงที่แบบก็ยังเป็นสิวอยู่ด้วยแล้วก็แบบผิวยังไม่แข็งแรงก็อยากกระแดะใช้อะไรเงี้ยสรุปก็คือหน้าลอกจ้ะแบบแส บไปหมดเลย คือเหมือนเรตินอลอ่ะมันเหมาะกับคนที่ผิวดีอยู่แล้ว แต่ว่าอยากดีขึ้นไปอีก step หนึ่งอ่ะ แต่ใดๆก็คือต่อให้ผิวแข็งแรง แต่ว่ามันก็อาจจะมีผลข้างเคียงในการใช้ได้อยู่ดีเหมือนกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าให้แนะนำแล้วเนี่ยก็ควรใช้ในปริมาณที่น้อยก่อน หรือว่าใช้ตัวที่มันอ่อนโยนเบาบางก่อน แล้วพอผิวเราแข็งแรงมากขึ้นเราค่อยๆเพิ่มปริมาณการใช้งานให้มันมีความเข้มข้นมากขึ้น หรือว่าเพิ่มความถี่ในการใช้งานให้มันมากขึ้น ค่อยๆดูไปว่าผิวเราเนี่ยมันรับได้มากแค่ไหนนะคะ แต่แบบเท่าที่ลองใช้มาแล้วนะ บอกเลยว่าเรตินอลเนี่ยคือแบบตัวจี๊ดตัวจริงเลยอะคือใช้แล้วแบบผิวดีขึ้นจริงอะทุกคน และสำหรับคนที่ถามว่ามือใหม่เนี่ยหัดใช้เรตินอลต้องใช้ยังไงดีคะสำหรับคนที่ใช้แรกเริ่มนะคะแล้วก็แนะนำให้ใช้ที่ความเข้มข้นต่ำก่อนเนาะเช่น ศูนย์จุดหนึ่ง ถึง ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ พอผิวเราปรับได้เนี่ยเราค่อยเพิ่มปริมาณความเข้มข้นเนี่ยให้มันมากขึ้น และแนะนำให้ใช้ในเวลากลางคืนเท่านั้นนะคะ เพราะว่าตัวกรดวิตามิน เอ เนี่ยพอใช้แล้วเนี่ยเขาจะทำให้ผิวเราเนี่ยไวต่อแสงมากยิ่งขึ้น ตอนเช้าเราต้องใช้ครีมกันแดดด้วยทุกครั้งนะคะ ส่วนความถี่ในการใช้เนี่ยระยะแรกเราแนะนำว่าให้ลองใช้หนึ่งวันก่อนแล้วก็เว้นไปสองวันนะคะ แล้วก็กลับมาใช้อีกทีนึง หลังจากนั้นเนี่ยพอผิวเราปรับตัวได้มากขึ้น ก็ปรับความถี่เป็นวันเว้นวันนะคะ แล้วพอผิวเราเริ่มชินมากยิ่งขึ้นเนี่ยก็สามารถใช้ได้ทุกคืนเลย และอีกอย่างหนึ่งที่สำคัญมากๆเลยสำหรับมือใหม่นะคะ ก็คือ Active Ingredient ที่จะมาใช้กับเรตินอลเนี่ยมันจะต้องไม่มีฤทธิ์เป็นกรดเหมือนกันเพราะไม่งั้นนะใช้ตัวนึงมันกรดใช้ตัวนึงมันกรดมันก็จะทำการแบบลอกผิวหน้าของเราแบบมากเกินไป เพราะฉะนั้นนะคะควรหลีกเลี่ยงการใช้เรตินอลคู่กับพวกผลัดเซลล์ผิวต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น เอช เอ หรือว่า บี เอช เอ ถ้าเกิดว่าใครจะใช้แนะนำว่าให้ใช้แยกกัน เช่นใช้เรตินอลกลางคืนแล้วก็ใช้พวก เอช เอ บี เอช เอ ตอนเช้าอะไรอย่างเงี้ยก็ได้นะคะ หรือว่าจะสลับวันกันใช้ก็ได้วันไหนที่เราไม่ใช้เรตินอลเราก็ใช้พวก เอช เอ บี เอช เอ แทน ใช้คนละวันกันได้แต่ว่าไม่ควรใช้ร่วมกันนะคะ แล้วก็จะมีพวกวิตามินซีอันนี้ก็เป็นกรดเหมือนกันไม่แนะนำให้ใช้ร่วมกันแนะนำให้ใช้คนละเวลา แล้วมันก็จะมียาฆ่าเชื้อสิวนะคะ ชื่อว่า benzoyl peroxide นะคะ หรือว่า Benzac เนี่ยอันเนี้ยก็ไม่แนะนำให้ใช้คู่กันเหมือนกันนะ สุดท้ายแล้วนะคะที่จะแนะนำสำหรับมือใหม่เลยเป็นเรื่องที่ใกล้ตัวมากหลายคนอาจจะนึกไม่ถึงเนาะคือเวลาที่เราใช้เรตินอลเนี่ยไม่ควรสครับผิวก่อนการใช้นะคะ เพราะว่ามันจะทำให้ผิวของเราเนี่ยบางลงแล้วพอเรตินอลเข้าไปได้มากขึ้นมันก็อาจจะมีโอกาสเกิดการระคายเคืองได้มากขึ้นตามไปด้วยเช่นกัน และข้อสุดท้ายที่ท้ายสุดจริง ๆ แล้วที่แนะนำนะก็คือพอเวลาที่เราใช้เรตินอลนะคะเราควรใช้ควบคู่กับมอยส์เจอไรเซอร์ที่มีความชุ่มชื้นสูง เพราะว่ามันจะได้ช่วยลดอาการการระคายเคืองของการใช้เรตินอลได้ อายุเท่าไหร่ควรใช้เรตินอลนะคะคำถามนี้เนี่ยก็จะตอบเลยว่าจริงๆแล้วเนี่ยใช้ได้ตั้งแต่ ยี่สิบ บวกขึ้นไป เมื่อใดที่ผิวเราเนี่ยแข็งแรงเราก็สามารถใช้ได้นะ แล้วก็มันเหมาะกับคนที่กลัวผิวแก่ผิวเหี่ยว ใช้ก่อนผิวยิ่งแก่ช้า อย่างเรตินอลเนี่ยบอกเลยว่าใช้เร็วแก่ช้า ใช้ช้าก็อาจจะยิ่งแก่ไปมากกว่านี้ เพราะฉะนั้นใครที่ฟังคลิปนี้อยู่รู้ตัวแล้วตอนนี้เนี่ยรีบไปหาเรตินอลมาใช้กันได้แล้วนะคะ ถ้าเกิดว่าไม่อยากให้ผิวเนี่ยดูแก่ ประสบการณ์การใช้เรตินอลแล้วหน้าแหกนะคะ อันนี้ต้องเล่าให้ฟังเลยว่าดาวรู้จักเรตินอลเมื่อประมาณ สอง ปีก่อนที่ผ่านมาแล้ว แล้วก็คือเคยซื้อมาใช้แล้ว แต่ว่าเป็นช่วงที่แบบยังเป็นสิวอยู่เลยอะแต่มันก็เหมือนจะใกล้หายแล้วอะไรอย่างเงี้ย เออเราก็ซื้อแบบตัวดังมาเลย คนเขาใช้แล้วแบบเห็นผล แล้วพอเราใช้แล้วว่าตื่นเช้ามาอีกวันนึงอะคือมันรู้สึกได้เลยว่าหน้าแสบทุกครั้งหลังจากการใช้ตัวนี้อะคือเรารู้สึกว่ามันเป็นตัวที่เข้มข้นมากๆเลยแหละ ตอนนั้นก็รู้สึกว่าเฮ้ยเรตินอลมันได้ผลจริงๆเหรอวะทำไมใช้แล้วมันทรมานจังเป็นความสัมพันธ์แบบ love hate อะเออก็เลยแบบถ้างั้นเราห่างกันก่อนไหมเออก็หยุดใช้เรตินอลไปพักหนึ่งหลังจากที่ใช้แล้วมันไม่ success นะคะ แต่ด้วยความที่แบบยิ่งมันใช้ยากเท่าไหร่ก็ยิ่งอยากเอาชนะ คือนอกเหนือจากตัวนั้นที่ลองใช้แล้วมันไม่ work เราก็ยังแบบดันด้นจะใช้ต่อไป ซึ่งวิธีการเนี่ยก็คือการลองใช้ตัวอื่นๆ ผลปรากฏก็คือมันก็มีตัวที่แบบเออไม่ทำให้หน้าเราแพ้นะแล้วก็เหมือนใช้ต่อเนื่องมาเรื่อยๆ มันก็ทำให้เห็นผลว่าสภาพผิวเนี่ยดีขึ้น เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าใครที่ใช้แล้วแพ้เนี่ยเอาจริงๆก็อย่าเพิ่งถอดใจนะคะ ในตลาดตอนนี้มันมีให้ลองเล่นเยอะมากนะสำหรับตัวเรตินอลนะคะ ซึ่งวิวัฒนาการของมันนะเนาะจากตอนนั้นจนถึงตอนนี้มันก็มีหลายสูตรนะคะที่ปรับมาแล้วว่าเหมาะกับคนที่ผิวบอบบางอ่อนโยน ผิวแพ้ง่ายมากขึ้น ส่วนตัวสำหรับดาวเนี่ยรู้สึกว่าเรตินอลในยุคนี้นะมันไม่ได้น่ากลัวขนาดนั้นเลยตัวที่เราใช้อยู่นี่นะคะ จะบอกว่ามือใหม่เนี่ยก็สามารถใช้ได้นะคะ แล้วก็เป็นตัวที่แนะนำเลย ตัวนี้เป็นของ Skintific นะคะเป็นเรตินอลเซรั่มในขวดนี้เนี่ยเขาจะมีส่วนผสมหลักๆเลยคือเรตินอลบริสุทธิ์ ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ซึ่งเป็นปริมาณความเข้มข้นต่ำที่มือใหม่เนี่ยสามารถใช้ได้โดยที่ไม่ทำให้ผิวเนี่ยแห้งแสบลอกแดงคัน และเขายังใส่ส่วนผสมหลักอื่นๆมาด้วยอีกเยอะมากเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็น hyaluronic acid นะคะ ตัวนี้ก็ช่วยให้ผิวเนี่ยชุ่มชื้นมากยิ่งขึ้น ยังมีเปปไทด์และก็สารสกัดจากธรรมชาติอื่นๆ มาพร้อมกับอะดีโนซีนนะคะ ซึ่งตัวนี้จะช่วยลดเลือนริ้วรอยทำให้ผิวดูกระชับดูอ่อนเยาว์มากยิ่งขึ้น และยังมี ergothioneine นะคะ ซึ่งตัวนี้จะเป็นสารต้านอนุมูลอิสระนะคะ ก็จะช่วยทำให้หน้ากระจ่างใสแล้วก็ช่วยลดเลือนรอยสิว มาดูเนื้อสัมผัสของเซรั่มตัวนี้กันดีกว่าเลยนะคะ ซึ่งนี่เนื้อเซรั่มของเขาจะมีความบางเบามากเลยนะทุกคน คือเหมือนแบบ เป็นน้ำเลยอ่ะดูดิพ่อเกียร์เป็นเนื้อเซรั่มที่ไม่เหนียวเหนอะหนะเลยนะคะ และหลังใช้เนี่ยน่าจะมีความชุ่มชื้นขึ้น finish จะมีความ glow ขึ้น และตัวนี้นะคะเขาจะใช้ระบบการส่งเรตินอลเข้าสู่ผิวแบบ microliposome encapsulate วิธีนี้จะเป็นวิธีการค่อยๆ ปล่อยเรตินอลให้แตกตัวจากแคปซูลนะคะ ซึ่งเป็นวิธีที่ทำให้เรตินอลเนี่ยมีความเสถียรมากขึ้นในการใช้งาน และแนะนำเลยนะคะให้ใช้คู่กับครีมมอยส์เจอไรเซอร์ของเขานะคะ ซึ่งเป็นสูตรเดียวกันเลยนะ เป็นสูตรเรตินอลหลังจากทาเรตินอลแล้วเนี่ย อย่างที่บอกนะว่าเราควรทามอยส์เจอไรเซอร์เนี่ยควบคู่ตามกันลงไปด้วย กระปุกนี้เท่าที่เราลองใช้แล้วเนาะจะบอกว่า มันมีความชุ่มชื้นสูงมาก ทาไปแล้วเนี่ยนอกจากจะไม่ทำให้ผิวแห้งแล้วเนี่ยนะคะเขายังช่วยลดอาการระคายเคืองจากการทาเรตินอลได้ด้วย
ซึ่งตัวครีมมอยเจอไรเซอร์เนี่ยเขาจะมีส่วนประกอบของเรตินอลเหมือนกัน แต่จะใช้ระบบการส่งเข้าสู่ผิวคนละแบบกัน ตัวครีมมอยเจอไรเซอร์นะคะจะใช้ประเภทเลซิทิน encapsulate ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ซึ่งเป็นเทคโนโลยีที่ทำให้เรตินอลเนี่ยสลายตัวช้ากว่าตัวเซรั่ม ตัวเซรั่มเวลาที่ทาเข้าไปแล้วเนี่ยจะซึมลงไปในผิวก่อนเลย แต่ว่าตัวครีมมอยเจอไรเซอร์นะคะเขาจะถูกปล่อยตัวช้ากว่า ใดๆก็คือทั้งสองตัวนะคะใช้ระบบการส่งเข้าสู่ผิวแบบเดียวกันใน ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ในกระบวนการ encapsulate ที่จะมีการห่อหุ้มวิตามิน A แล้วเวลาที่ทาไปแล้วเนี่ยเขาจะค่อยๆ ปล่อยตัวออกมา วิธีเนี้ยก็จะเป็นการที่ทำให้วิตามิน A เนี่ยมีความเสถียรมากยิ่งขึ้น แล้วก็ระคายเคืองน้อยลงแถมยังซึมเข้าสู่ผิวได้ดีมากยิ่งขึ้น ส่วนประกอบอื่นๆนะคะยังมี zinc พี ซี เอ ที่จะช่วยควบคุมความมันส่วนเกินบนผิวช่วยกระชับรูขุมขน และยังมี phytol นะคะที่จะช่วยทำให้ผิวเนี่ยนุ่มแล้วก็เรียบเนียนมากยิ่งขึ้น วิธีการใช้เนี่ยสามารถทาตามต่อหลังจากทาเซรั่มได้เลย ยิ่งใช้คู่กันนะคะ ก็จะยิ่งช่วยเพิ่มประสิทธิภาพให้หน้าเนี่ยเนียนขึ้นใสขึ้น
จริงๆทางแบรนด์เนี่ยเขาบอกมาว่าสามารถใช้ได้ทั้งเช้าและเย็นเลยนะคะ แต่ว่าส่วนตัวของดาวอะดาวรู้สึกว่าดาวจะใช้แค่เฉพาะตอนกลางคืน และสำหรับคนที่แพ้ง่ายมากๆนะคะ มันก็จะมีวิธีการทาเรตินอลอีก สอง แบบนะที่อยากจะบอกไว้ให้ทุกคนได้รู้เป็นข้อมูลแล้วกันเนาะ แต่ถ้าใครใช้ สอง ตัวนี้มันสามารถทาได้แบบขั้นตอนปกติเลยนะคะ ก็คือทาเซรั่มไปก่อนแล้วก็ทาครีมเนาะอันนี้จะเป็นขั้นตอนปกติ แต่มันจะมีคนที่แบบแพ้มากๆค่ะ ก็ลองเอาวิธีนี้ไปใช้ดูนั่นก็คือวิธีการทามอยเจอไรเซอร์แบบแซนด์วิช ก็คือทามอยเจอไรเซอร์ก่อน แล้วค่อยทาเรตินอลทับตามลงไป แล้วก็ทามอยเจอไรเซอร์ตามทับลงไปอีกนะคะ วิธีนี้ก็จะเป็นวิธีการทำให้ผิวเนี่ยชุ่มชื้น มันก็จะช่วยลดอาการระคายเคืองมากยิ่งขึ้น หรืออีกแบบหนึ่งสำหรับคนที่อยากใช้ปริมาณน้อยแต่จะทายังไงให้ทั่วหน้า ก็คือการเอาเรตินอลนะคะ มาผสมกับมอยเจอไรเซอร์แล้วก็วนๆให้เป็นเนื้อเดียวกันเลยนะคะ วิธีนี้เนี่ยก็ช่วยลดอาการระคายเคือง แล้วก็สามารถทำให้ทาได้ทั่วหน้ามากยิ่งขึ้นเนาะ เพราะว่าการใช้เรตินอลเนี่ยเขาแนะนำให้ใช้แค่นิดเดียวนะคะ หลายคนงงว่าเอาแล้วมันจะทายังไงทั่วหน้า ซึ่งวิธีการเนี้ยก็จะทำให้มันทาได้ทั่วหน้ามากยิ่งขึ้นนั่นเอง ส่วน trick เพิ่มเติมที่เราไปคุยกับคุณหมอมาแล้วแบบรู้สึกว่าว้าวมากแบบวิธีนี้ก็ช่วยทำให้การใช้เรตินอลมันแบบดีขึ้นได้หรออะไรเงี้ยเออซึ่งเอามาลองปรับใช้กับตัวเองแล้วก็รู้สึกว่าเออมันก็ work อยู่นะมันเห็นผลนะ ก็คือหลังจากการที่ทามอยเจอไรเซอร์เสร็จแล้วเนี่ยให้ทา oil แบบบางๆเนี่ยทาทับลงไปอีกทีหนึ่งเพื่อป้องกันความชุ่มชื้นของมอยเจอไรเซอร์เนี่ยระเหยออกไปตัว oil เนี่ยมันก็จะเคลือบทับทำให้ความชุ่มชื้นอยู่กับผิวของเราได้นานมากยิ่งขึ้น อันนี้ก็บอกไว้ว่ามันเป็นอีกวิธีหนึ่งที่ทำให้ใช้เรตินอลแล้วรู้สึกว่ามันเห็นผลมากยิ่งขึ้นนะคะ อยากใช้เรตินอลแล้วเห็นผลจริงๆ อันนี้อาจจะต้องรอระยะเวลาคือต้องใช้อย่างต่อเนื่อง สองถึงสาม เดือนขึ้นไปนะทุกคน คือมันเป็นการใช้ระยะยาวนะคะ ถึงจะเห็นผลเนาะอ๋อแล้วก็ลืมโชว์เลย อันนี้นะคะ เป็นผลลัพธ์หลังจากการใช้เรตินอลตัวนี้นะคะ มาประมาณเดือนหนึ่งนะคะ ซึ่งในเรื่องของ texture อะไรอย่างเงี้ยเออคือเรายังมีแบบพวก สิวรอยสิวอยู่ที่มันยังอุดตันอยู่ข้างใต้แบบลึกๆมากนะคะ คือจะบอกว่ามันก็ค่อยๆผุดขึ้นมาเรื่อยๆเนาะด้านเนี้ยมันก็จะมีความยังไม่เรียบเนียนของผิวมากเท่าที่ควร แต่ว่าด้านเนี้ยผิวแบบเนียนมากทุกคน แต่ใดๆก็คือโดยรวมนะคะ หลังจากการใช้สองตัวเนี้ยเรารู้สึกได้เลยว่าหน้ามันกระจ่างใสขึ้นมากนะทาตอนกลางคืนแล้วตื่นเช้ามาแล้วรู้สึกว่าแบบหน้ามันใสขึ้นแบบมันมาจากข้างในอะส่วนเรื่อง texture เนี่ยมันจะค่อยๆดีขึ้นนะคะ อย่างข้างเนี้ยเราว่าเราใช้ไปเรื่อยๆอ่ะมันน่าจะเห็นผลดีกว่านี้แน่นอนนะคะ ยังไงเนี่ยเดี๋ยวมาอัปเดตเนาะแต่ด้านเนี้ยคือคือพอผิวมันดีอยู่แล้วอะแล้วพอใช้ตัวเนี้ยเรายิ่งรู้สึกว่าผิวมันแน่นขึ้น แล้วมันก็ดูกระจ่างใสขึ้นแบบเรียบเนียนแบบดีมากเลยอะ นอกเหนือจากนี้นะคะยังมี Active Ingredient อื่นๆนะที่อยากจะแนะนำนะคะว่าใช้คู่กันกับตัวเรตินอลแล้วเนี่ยจะช่วยทำให้ผิวเนี่ยดีขึ้น แล้วก็เพิ่มประสิทธิภาพการใช้งานให้ได้มากยิ่งขึ้น ตัวแรกเลยนะคะก็คือไนอาซินาไมด์ค่ะ ซึ่งตัวเนี้ยเขาจะช่วยทำให้หน้าเนี่ยใสลดจุดด่างดำช่วยเพิ่มความชุ่มชื้น แล้วก็ยังช่วยลดการระคายเคือง ตัวต่อไปนะคะคือตัวไฮยาลูรอนิกเลยค่ะ ตัวเนี้ยเขาจะช่วยเพิ่มความชุ่มชื้นให้ผิวทำให้ผิวแข็งแรงมากยิ่งขึ้น เวลาที่ใช้เรตินอลไปแล้วเนี่ยจะไม่ทำให้ผิวแห้งแสบลอก ช่วยลดการอักเสบของผิวหลังจากการใช้เรตินอล เอาล่ะก็ประมาณนี้นะคะสำหรับ trick ในการใช้เรตินอลข้อมูลในการใช้เรตินอลต่างๆนะก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับมือใหม่และคนที่สนใจอยากใช้เรตินอลนะคะ ส่วนตัวแล้วเราเชียร์ให้ใช้นะทุกคนเพราะรู้สึกว่าประโยชน์มันเยอะมากๆเลย แล้วก็มันไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิดนะคะ อย่าลืมนะว่าใช้เร็วแก่ช้าใช้ช้าแก่ไวของ Skintific คู่หูดูโอตัวเนี้ยเราก็แนะนำเลยนะคะ เพราะว่ารู้สึกว่าเขาค่อนข้างเป็นมิตรกับคนที่เพิ่งเริ่มใช้งานนะคะ คือใช้แล้วเขามีความอ่อนโยน ไม่แห้ง ไม่แสบไม่ลอก ใครที่หวังผลเรื่อง glass skin นะคะ ก็ลองดู สอง ตัวนี้ใช้ควบคู่กันได้ แล้วราคาก็คือเข้าถึงง่ายมากนะคะ เป็นเรตินอลแค่หลักร้อยเท่านั้นเอง แต่อย่างที่บอกนะว่าจะต้องอดทนใช้นะคะ ให้ถึง สาม เดือนนะ มันจะได้เห็นถึงความแตกต่าง และก็หวังว่าคลิปนี้เนี่ยจะเป็นคลิปที่ทำให้เพื่อนๆเนี่ยใช้เรตินอลได้อย่างปลอดภัยมากยิ่งขึ้น เราเป็นกำลังใจให้กับคนที่อยากผิวดีนะคะ เพราะว่าจากประสบการณ์ส่วนตัวรู้สึกเลยว่าเวลาที่ผิวเราดีอะเราก็จะมีความสุขมากยิ่งขึ้น เพราะเวลาที่เรามองหน้าตัวเองก็จะแบบโอ้ยผิวสวยจังอะไรอย่างเงี้ย แนะนำเลยนะคะสำหรับใครที่ไม่อยากผิวดูแก่ก่อนวัยนะคะ ให้รีบหาเรตินอลมาใช้กันแบบด่วนๆ ใครที่มีคำถามเพิ่มเติมอะไรสงสัยตรงไหนเกี่ยวกับการใช้เรตินอลนะคะ สามารถถามมาได้ที่ใต้คอมเมนต์เลยนะคะ ก่อนไปวันนี้เนี่ยยังไงเนี่ยอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งกิ้งกิ้งกันไว้ด้วยนะคะ แล้วมาเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ใครอยากให้ดาวทำคลิปอะไรอีกก็สามารถเม้นต์มาบอกกันได้เลยนะ วันนี้ไปก่อนแล้วค่ะ บ๊ายบาย